หมอบอกว่าหั้นนี่บ่ตรวจแล้วว่าหั้นนี่บ่
แม่นไปแหย่ดังดอก ผู้ซอยเขามาบอกว่าติดโควิด
ติดโควิด
ปาไปเฮ็ดธุระ หมอไป ว่าก็ไปไกลมันได้ก็คุยนำมันนี่ล่ะ
ไผ
คนอยู่แถวนี่ล่ะ
โควิดก็บ่เป็นหยังดอก
ติดมัน
มีเงินจักบาทล่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
มีเงินจักบาท
อยู่ไส
นำเจ้าน่ะมีจักบาทเดี๋ยวนี้
บ่จักแหล้ว
บ่ครูบามีเงินจักบาทตอนนี้น่ะ
เงินอิหยังเดี๋ยวนี้
ถ้าบ่มีสิโอนให้
บ่บ่
มีอยู่บ่
มีอยู่
มีจักบาท
มันก็ตายแล้วล่ะบ่ต้องโอนมาดอกว่ามันใช้หยัง
เหลืออยู่แม่นบ่เหลือมีอยู่แม่นบ่ถ้าบ่มีผมสิ
อือ
โอนไปให้ค่ารถจักห้าร้อย
บ่บ่มีอยู่มีอยู่
ไผล่ะพามานี่
เดี๋ยวเด้อบ่อยากยากผู้ใดดอก
โอ้เดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมโอนให้สามร้อยค่าแท็กซี่
โอ้สาธุ
เออสาธุสาธุ
โอ้
มามาหยังบัดนี้รถแท็กซี่
ฮะ แม่นแท็กซี่
ห้าสิบพรรษาบ่
แม่น
จักบาทล่ะค่าแท็กซี่
ร้อยเดียว
เออเดี๋ยวผมโอนสามร้อย
เที่ยวละร้อยมันเที่ยวละสองร้อยก็ได้กันอยู่
บ่สามร้อยละ
เดี๋ยว
บ่แม่น
มันมีเงินบ่มีเงิน
บ่แม่นเรื่องง่ายๆเดะ อั่นได้ถวายปัจจัยพระอริยะ
โอ้ยอย่าสิเว้าเลยเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> อีหลี
เห็นอยู่ดำดำเข้าดำเข้าแล้วนี่
อ๋อมันเป็นของร่างกายดอกจิตใจนี่มันเป็นเพชรเป็นพลอยไปแล้วทางในน่ะเป็นพระธาตุแล้ว
เอา
กระดูกเจ้านั้นเป็นพระธาตุแล้วซุมื้อนี้นะ
เอากินบ่ เอาก็สันบ่ได้เว้ย
เป็นหยัง
มันสันบ่ได้หยังว่าไข้เป็นโควิดมันสิสันได้
เออเกิดจากโควิดโอ๊ยอาทิตย์เดียวครับอาทิตย์เดียวก็เซา
นี่ไปเบิดเด้อหัวก็ได้
เกศาตัวนั้น
จะเป็น จะมันคือกันเนาะโอ้ แนวใด
ดีตัวยาม มื้อโกนยังบ่ได้โกนหลายบ่เสียเวลา
คือบ่โกนผมแหน่อย่าปล่อยไว้แนวนี้เลย คือบ่โกนหัวโล้นโลด
สิไปตัดอยู่มื้อนี้ล่ะสิไปตัด
มันจั่งคือ
หาหยัง
ลูกสาวว่าจั่งใดล่ะลูก ใจดี
ก็ ก็ดีแหล้วก็ดีติเขาก็ดีติสิเป็นหยัง เพิ่นก็โอนเงิน
คือบ่ใจดี
โอนเงินมาให้ใช้ห้าพัน
เออให้ดี
ก็ก็ไปซื้อจักรยานมาไว้ปั่นสองพัน
ตอนนี้นุ่มก็ยังเหลือเนาะ
อิหยังล่ะนี่อิหยังนี่
ฮะ
อิหยังนี่
ฮะ
โซกบ่ห่วยโอ้ย
ยางยาง ยาง ยางนี่
โอ้โซกหน้าที่เป็นเฮ็ดให้ยุบยาบยุบยาบ
เจ้าจับมึงนี่ก็เป็นยางวะเออ
ฉันเข้ามาแล้วบ่ล่ะ
โอ้ยฉันบ่ได้หลาย
ข้าวต้มติครับข้าวต้มติ
นั่นนะ
ข้าวต้มเซเว่นก็ได้ตัว
คือยังบ่ได้เมื่อย
ตรวจแล้วตรวจแล้วล่ะบ่
ยังบ่ได้ตรวจ ไปไปอันนั้นแล้วไปเบิ่งโควิดแล้วไปแหย่ดังแล้วหมอเขาก็บอกว่าเป็น
โอ้
เป็นนั่นเป็นโควิดแล้วทีนี้ต้อง ตรวจอีกเทื่อนึงนี่ให้เขาสั่งยาอีกทีนี่
โควิดก็บ่ได้มีหยังดอกซุมื้อนี้อาจหาย
เออเขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาติเอาอย่าไปคิดมาก เจ้าก็ เวลาสิทำกาละเจ้าก็โดดพึ่งขึ้นไปข้างบนเลยเด้อ ส่งจิตขึ้นข้างบนปึ๊บโลดได้ยินบ่
บ่ต้องห่วงหยังว่าติ
บ่ต้องห่วงหยังบ่ต้องห่วงหยังเรือนร้างตัวนี้ โดยเอาเอาเดี๋ยวผมโอนให้
สาธุอนุโมทนา
ครับครับ
เอวังโหตุเอวังโหตุ
สาธุให้ผู้ข้า ร่ำรวยเด้อสาธุ ถวายปัจจัยครูบาหมู หายป่วยไวๆเด้อครับสาธุ หายป่วยไวๆเด้อครับสาธุ